ส่วนวง
เนี่ยผมห้างไว้หวานนะวะ คนทางมันโด่งนะ
โอ้โหนี่จะได้นะ มาหันอยู่เนี่ย เอาเอาเฮ้ยตัวนึงโอ้
เอา เอาเอา
เนี่ย
สามตัว
โอ้
อุ้ยโดนสามตัวครับนี่นี่ ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ตัวหนึ่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
เอาเดี๋ยวนั้น จับนี่เลย
นี่อีกตัวหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดครับ
ดูอันนี้ก่อนนะครับ
โอ้ขาดครับ
โอ้อันนี้โดนครับ
เดี๋ยวดู
โดน
อันนี้เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
หนูเล็ก
นี่ครับตัวนี้มันมันมันโดนขามันครับแล้วมันลากลากมาอยู่นี่ครับมันขาดนี่ครับกัดกัดนี่เลยถ่ายถ่ายนี่นี่
ไหนไหน โอ้
กัดเชือกขาดไปเลยครับ
กัดเชือกขาดครับ
นี่นี่ตัวอยู่นี่ นี่ว่าแล้วมันไปไหนไม่ได้หรอกครับเพราะมันกลับ
โดนครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้มาใส่หนูเหมือนเดิมครับ ใส่ จะใส่กับดักเหล็กครับ แล้วก็บ่วง บ่วงประมาณ สามสิบ กับดักเหล็กก็ประมาณสามสิบ ไม้ ข้างป่าปาล์มครับ สวนอันอันครับ มาดูวิธีการ การใส่ครับ กับดัก เราจะห้าง กับดักเราโมดิฟายไปแล้วนะครับเราจะใบถูถูๆครับ ให้มันลื่น แล้วก็เหยื่อข้าวโพด เดี๋ยวนี่กันเลย ก็ต้องต้องไม่ต้องสันทาง ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มัด ติด ความความดึงไปครับ ติดตามต่อนะครับ หลังที่สองเราจะ ใส่ไว้หน้ารูนะครับ นะหอยวิ่งออกของมัน เราจะใส่หน้ารูเลยครับ
อ๋ออะไรก็
เออนะเห็นป่ะ เออใส่ไว้เอออะไร จะใส่ไว้หน้ารูนะ รูมันอยู่ตรงนี้ครับ จะใส่ไว้ตรงนี้ เราจะใส่บ่วงดักไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ของแม่งชัดที่ตาย
ของหนูครับ ชัดมากเลยครับ เราจะใส่ กับดักเหล็กไว้ตรง โน้นครับแล้วก็ จะเอาบ่วงมาใส่ไว้ตรงนี้ครับ รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
นี่ครับ
ตามต่อนะครับเราใส่ด้านนี้เสร็จนะครับ จะมาใส่ด้านนี้นะครับ
เนี่ยมันขุดที่ดินลง
นะครับ โครงหนู ขุยหนูก็อยู่ตรงโน้นครับ นี่นะ
เหียมันกัดกินยาเหียเฮ็ดหูลงมาเหีย กัดไม่ไหมเด้
ประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณ สี่ห้าหลังครับ กับเหล็ก ทั้งหมดก็ประมาณ สี่สิบนิดๆ บ่วงก็ประมาณยี่สิบ ที่ใส่ได้ครับ
คามือเลย <laughs> สะเด้อ นักรบย่อมมีบาดแผลครับเป็นธรรมดาครับ
ติดตามชมพรุ่งนี้เช้านะครับตอนยามครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มายามหนูครับ เมื่อคืนมายามได้หนึ่งตัว ไม่ได้ถ่าย อากาศไม่ค่อยหนาวครับ ไม้ก็อยู่ ภูเรือนะครับ จังหวัดเลยนะครับ อันนี้ไม่โดนครับ
เฮ้ยเฮ้ยควักควักนู่นแล้ว
เสียงอีกอยู่สิ
ควัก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 นู่นใช่ยัง เบิ่งเบิ่งดิเบิ่งเห็นดิ
อันนี้ก็ไม่โดนครับ
มีกับนี้
ไม่โดนครับ
มีกับ
ครับมันอยู่แต่นี้เดี๋ยว
นี่
อืม
นี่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 โดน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 
โดนแล้วครับ
โดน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 
นี่ครับ
หนูใหญ่ครับหนูใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
โอ้กลับอยู่หันผมบอกเขาอ๋อเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หูหมูกันไหม
โดนจนได้ครับโดนจนได้ นี่นี่นี่
โอ้เสียงเสียงเสียงอยู่ไหนวะ
นะตัวหนึ่งซอดซอดซอดนั่นก่อน นี่นี่นี่อีกตัวนึง เอาเร็ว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  โดนสอง โดนสองที่ครับตอนนี้โดนสองที่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนโอ้โหเดี๋ยวเอาเอาเง่งมา เอาเอามาก่อนเอามาก่อน เดี๋ยวเอาเอานู่นมาก่อน ไปจับ
ขอปลดหนูก่อนนะครับ
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดนูก่อนครับ <laughs> คนเดียวเอาไม่ได้ครับ โดนอีกหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ปลดไปแล้วหนึ่งตัวครับโดนอีกอยู่หนึ่งตัวเดี๋ยวเรา เราต้องรีบปลดครับเพราะเมื่อวานหลุดไปหนึ่งตัว นี่ครับติดติดติดกันเลยครับโดนติดติดกันเลย โดนยังโดนยัง
โดนวง
เนี่ยผมห้างไว้หวานนะวะ คนทางมันโด่งนะ
โอ้โหนี่จะได้นะ มาหันอยู่แค่ เอาเอาคือตัวนึงโอ้
เอา เอาเอา
เนี่ย
สามตัว
โอ้
อุ้ยโดนสามตัวครับนี่นี่ ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ตัวหนึ่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
เอาเดี๋ยวนั้น จับนี่เลย
นี่อีกตัวหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดครับหมายนี้ หมายนี้เด็ดมาก นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ
นี่นะ
โอ้ ตัวนี้เหมือนจะไม่รอดแล้วครับเพราะมันล้างกับ นี่ครับกิ่งปาล์ม เอาเอา นี่ครับ ครับเหมือนนั้น นี่ครับรอยขุดใหม่ๆเลยเมื่อเช้าเนี่ยนี่นี่ เมื่อคืนนี้มาเล่นตรงนี้ผมใส่กลับไว้ตรงนี้ไม่โดนครับสองหลังกลับแต่มาโดนบ่วงครับนี่ โดนบ่วงตัวนี้แล้วก็นู่นตัวนู้นอีกหนึ่งตัวนี่ตัวนี้ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ ตัวนี้ตัวนี้อยู่นี่ครับนี่ตัวนี้มาละ บ่วงดีดครับบ่วงดีด บ่วงดีดมันมันนะครับ
ไปเอาไปนอกละ
ไปไป
เพราะว่ามันทึกข้ามตัวนี้ทึก ไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับโอ้โห ไม่ไหวจริงๆหนูสามตัวพร้อมกันนี่นี่ เดี๋ยวนะครับ
เปิดปีขายเองเหรอ
มึงอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่วะนี่วะ
อืม วันนี้เหรอ สามแต้มครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์นี่แม่งไอจีเขามา หนึ่งนะ
ฮะ
ฮะ
จ๊ะ
ขาดไปหนึ่งหลังนะครับล่าสุด เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเหมือนได้ยินแว่วๆเสียงขยับอยู่ครับสงสัยจะขาดไปเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายครับไม่งั้นสี่แต้มแล้ว
เนี่ย ต้องใส่ลงหัวเหรอ
นะครับ ฝั่งนี้ก็จะใส่มีจะมีแต่กับเหล็กล้วนๆครับพวกนี้ เพราะมันจะเป็น ดินแห้งแข็งๆมันใส่ บ่วงดีดไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายข้าง ข้างป่ามัน
ไม่โดน มันก็ไม่โดน มันก็ไม่โดน
โอ้
สีโดน
โอ้โหดูดูสภาพหนูที่โดน นี่ อะไรวะนี่โอ้โห จะเล็กไปไหน นี่ <laughs> อันนี้โดนอยู่นี่แล้วนะครับ
เอาข้าวหน่อย
หนึ่งแต้ม ครับผม นี่ หลังนี้โดนแล้วนะครับ หลังนี้ไซส์สวยๆเลยครับ
นี่ไงนี่น้อง
หนูใหญ่หนูใหญ่
โอ้โห
นี่ครับนี่ นี่ครับไซส์สวยๆเลยตัวนี้
ไม่ใส่ไว้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน
อันนี้ไม่โดนครับ โห อันนี้ขาดครับ บ่วง ขาดเหมือนเดิม โอ้ย นั้น ขาด
ดีกระคาดอยู่สม
ดูอันนี้ก่อนนะครับ
โอ้ขาดครับ
โอ้อันนี้โดนครับ
เดี๋ยวดู
โดน
อันนี้เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
หนูเล็ก
นี่ครับตัวนี้มันมันมันโดนขามันครับแล้วมันลากลากมาอยู่นี่ครับมันขาดนี่ครับกัดกัดนี่เลยมาถ่ายถ่ายนี่นี่
ไหนไหน โอ้
กัดเชือกขาดไปเลยครับ
กัดเชือกขาดครับ
นี่นี่ตัวอยู่นี่ นี่ว่าแล้วมันไปไหนไม่ได้หรอกครับเพราะมันกลับ
โดนครับ
นี่ครับโอ้โหไซส์สวยๆอีกแล้วครับนี่ นี่
โดนขาครับ
โอ้โห กัดกัดเชือกขาดขาดไปเลยครับโอ้โหดูคิดดูนี่ นี่
กัดเชือกขาดครับ
โอ้ ไม่รอดครับ แต่เราจะไปใส่กับเพื่อนมัน ขออนุญาตเก็บหนูครับใส่ สรุปผลงานของวันนี้นะครับแปดแต้มนะครับไซส์ใหญ่ๆเลย เป็นหนูพุกใหญ่ห้า หนูท้องขาวสามตัวครับ ยังไม่ได้เก็บกู้มาหมดนะครับยังใส่ไว้ที่เดิมอยู่เราเรา
ขาดไปสองตัวครับ
ขาดไปสองตัวด้วยครับไม่งั้นสิบแต้มบวกๆแน่วันนี้ เดี๋ยวไงติดตามอีกคลิปนะครับเพราะว่ายังเหลือ ทิ้งไว้อยู่ครับเดี๋ยว
อี พี สองนะครับ
ครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวไปยามครับ เราติดตาม อี พี สองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดหนู ใหญ่ๆหรือว่า ช่องการทำมาหากินของพวกผม แบบนี้นะครับสวัสดีครับ